สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยว trade ไหม อ่ะ เอามา วันนี้พอดีมี request มา มีใบสั่งมาฮะ ก็ตามใจเขานิดนึง <laughs> สายน้ำแข็ง ใช่ สายน้ำแข็งฮะ ดีไหมดี สายน้ำแข็งนี่เป็นสายที่ดีฮะ วันนี้เดี๋ยวผมตั้งใจว่า จะเอาแบบว่าหนาวอ่ะ เอาเจี๊ยบเลยอ่ะ เอาแบบแน่นๆเลย โอเค แน่นๆเลย สายน้ำแข็งดียังไง สายน้ำแข็งมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามลดความเร็วในการโจมตีลงนะฮะ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่า สายน้ำแข็งอ่ะ มันจะมีอาวุธอยู่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ มี Frostbite 1อันที่จะแบบว่ามีโอกาสเล็กน้อยที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งนะฮะ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าคาถาเนี่ยคาถาน้ำแข็งอ่ะชื่ออะไรนะ <laughs> ไอ้ตัวนั้นเนี่ยจะทำให้เราติดน้ำแข็งด้วยนะ ซึ่ง ถ้าสมมุติจะใช้ ถ้าจะใช้นั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้อง แก้ไขเรื่อง debuff กับตัวเองนะฮะ แก้ไข debuff กับตัวเอง ซึ่ง ยากนะ ดูดิ ขนาดของยังไม่ทันได้ใช้เลยมันจะให้ไปแลกซะละ เอาอันนี้มาครับ 1 2 และ 3 ฮะ แล้วก็เราต้องเตรียมของให้พร้อมฮะ ของให้พร้อมนั่นก็คือถ่านไฟ เราจำเป็นต้องใช้ไฟ <laughs> ใช่ไฟฮะ ไฟ เราไม่มีไฟนะฮะ เกมนี้เราไม่มีไฟ ไม่มีได้ไหม ไม่มีไม่ได้ด้วยนะ ไม่มีไม่ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมหยิบของ หอยสังครับ ออกมาฮะ แล้วก็ อันนี้ถ้าสมมุติผมรวมเป็นดาบไฟ1อัน ผมจะหายห่วงเรื่องฮีทนะ เพราะฉะนั้น อ่ะ วางไว้นี่ก่อน 1 แล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เอ้ย เดี๋ยว ลืม ผมต้องใช้ไม้กวาด2อัน เอ้ย เดี๋ยว อันเดียวพอปะ ช่างใจฮะ ช่างใจ อันเดียวพอละ <laughs> เดี๋ยวภาระหนักเกินไปฮะ มันใช้ stamina ก็เนื่องเยอะเนาะ อันเดียวพอฮะ เห็นไหม ใช้ stamina เยอะมากๆนะครับ สำหรับไม้กวาดเนี่ย ถ้าสมมุติผมใช้2อันแล้ว Frostbite 1อันเนี่ย น่าจะแย่ แต่ทีเนี้ยดาบไฟเนี่ยผมจำเป็นต้องมี1อันนะ เพราะว่าชุดเกราะของเราเนี่ยมันใช้ heat ในการสร้าง น้ำแข็งฮะ ใช้ heat ในการสร้างน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นไม่มีไม่ได้ ผมก็ต้องไปหาอีกใช่ไหม ถ้าไม่ใช้ดาบไฟผมก็ต้องไปหาพริกมาอีก อาจจะต้องแบบหาดงพริกมาเยอะๆเลยฮะ เอาตี้ ปึ๊บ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  นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจุดถ่านไว้นะ <laughs> ต้องมีของมันต้องมีฮะ แล้วก็ นี่ไงของที่ใช้ลด stamina พริกออกมา อันนี้ออกมา แส้ไฟเลยมั้ยล่ะ ไม่เอาฮะ รีโล เอ้ย พอดีเลยฮะ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง นี่สอง โอเค เดี๋ยวผมรวมของไปก่อน นี้วางไว้ตรงนี้ เอาลูกไฟไม่ต้องฮะ มันสุ่มได้ตลอด ถ่านไฟเก่า จุดตรงนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็ ยังไม่ต้องเอาขึ้น อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็รีโลหนึ่งที มี ตรามังกร ไม่เอาฮะสำหรับเกมนี้ผมไม่เอาเอากล้วยมาอีกลูกแล้วกันนะลีโล เอาหอยทากมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ช่องอีกหนึ่งช่องฮะแล้วก็ไปกันต่อครับยังไม่จัดของนะฮะเดี๋ยวรวมๆของไปก่อนดาบไฟมาไวมากครับสำหรับเกมนี้แต่เราจะใช้แค่อันเดียวนะฮะเราไม่ได้แบบว่าเอามาทำอะไรอย่างอื่นนะ เอามาสร้างไฟครับ เอามาจุดไฟอ่ะพูดง่ายๆมีดาบไฟมาจุดไฟอาร์ตี้ไฟตรงข้ามอะ ได้อยู่นะชนะได้ได้ป่ะได้ป่ะไฟตรงข้ามเลือดเหลือครึ่งนึงเรามี heat ขึ้นมา มี heat ขึ้นมาความเร็วเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มปึ๊บ ค่อยๆขึ้น โอเคโหยกว่าจะขึ้นแต่ละ heat กว่าจะขึ้นแต่ละ heat ยากอยู่นะ ยากอยู่ครับยากอยู่แล้วก็มี waystone มาอีกก้อนหนึ่งซึ่ง เอ้ยใช่สิ เราเล่นสายเมตาพจน์ไม่ได้ดิมันไม่มีช่องนี่หว่า <laughs> คิดหลายอย่างฮะตอนนี้ผมคิดหลายอย่างนะถ้าสมมุติผมซื้อไม้ตะพด2อันใช่ไหม แล้วแบบมันต้องใช้จำนวนช่องเท่าไหร่นะ5ช่องปะ ใช้เยอะมากนะฮะแล้วมันเกะกะไงเกะกะเกะกะเมื่อกี้แบบแอบแวบอยู่ขึ้นมาในหัวนิดนึงฮะแอบแวบขึ้นมาในหัวแล้วก็ถุงมือ เอามา เอาตาเลือดด้วย ดีโลแล้วก็ mana orb mana orb เกมนี้ใช้ไหมใช้ ดึงอันนี้มาลีโลบูเบอรี่ ใช้มาดึงอันนี้มาฮะแล้วก็ลีโลพริกมาอีกเม็ดหนึ่งฮะล็อกอันนี้ไว้ล็อกหอยสังอีกหนึ่งอันแล้วจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้อาวุธมาละน่าจะหายห่วงเรื่อง heat นะฮะหายห่วงเรื่อง heat เนี่ยมันตีมันได้1 heat ก็โอเคนะฮะ โอเคเลยโอเคเลยเดี๋ยวผมได้ ไอชุด1ตัว2ตัวเนี่ยผมต้องใช้ heat นะฮะอาร์ตี้แล้วก็โล่ใช่ผมก็ต้องใช้โล่น้ำแข็งอีกแต่เอาไว้ทีหลังฮะหาลูกหิมะก่อนหิมะมา หาลูกกรอกออกมาก่อนอันนี้ออกมาครับแล้วก็อะไรเนี่ยเอ้ยเอาพริกแรกเลยเหรอบ้าไปแล้ว ดึงออกมาฮะลีโลอันนี้ชุดเกราะนี้เป็นเกราะไฟเกราะไฟใช้ไหมไม่ใช้ เกราะไฟไม่ใช้สำหรับเกมนี้ฮะลีโลเอานี้มา1ฮะอันนี้มาคืออะไรตากับข้าวโอเคเลยฮะหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็เอาหอยสังไปรวมฮะ1ตัว1ตัว แล้วก็ลีโล1ทีมีพริกอีกเม็ดหนึ่ง มันต้องใช้ฮีทเยอะขนาดนั้นไหม <laughs> ซื้อของเพลินนะซื้อของเพลินกูเบิร์ดก็ไม่ต้องใช้ละพอละลีโลนี่ไงของชิ้นแรกถุงมือมาอีกอันหนึ่ง หยิบอันนี้ออกมา1และ2ครับต้องการเงิน4บาทขายกล้วยไป1ฮะแล้วก็ขายฮีทไป1ซื้ออันนี้ออกมา ปั๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้โอเคประมาณนี้เลยฮะไปกันต่อครับ ทำไมเอาหอยทากมา เพราะว่าผมจำเป็นจะต้องแบบว่าลบ debuff ให้ไวนะ เพราะไอเนี่ยคาถาเนี่ยมันต้องใช้นะ <laughs> มันโดน debuff ตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เนาะเอาตี้ damage ยังไม่แรงนะ แต่โอเคอยู่นะ <laughs> เราโอเคอยู่ โอเคอยู่ฮะ แล้วก็ อันนี้มาอีกหนึ่งฮะ เอ้ย มันต้องรวมกับ Frostbite นี่ ลืม อันนี้มาครับหนึ่ง อันนี้มาสองฮะ แล้วก็ อาวุธ3ชิ้นแน่ๆ มาแน่ๆ อะไรเนี่ย ตากับข้าวแรก ซื้อมาแล้ว reroll หยิบอันนี้ออกมา1อัน อ่ะ เดี๋ยวผมต้องรวมกันตรงนี้ อันนี้ วางนี่1และ2ฮะ แล้วก็ ตังหมด หมดตังฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ขยับนี้ถอยมา ถอยไม่ได้ด้วย ถอยไม่ด้วย อันนี้วางไว้ที่ชุดเกราะใช่ครับ ไปกันต่อฮะ เราใช้ debuff นะฮะ เพราะฉะนั้น Corrupted วันนี้จะใส่ไปที่ชุดเกราะนะครับ ใส่ไปที่ชุดเกราะ เห็นไหม เกราะนี่ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นละ ค่อยๆขึ้นนะ3 3 5 3 5 3 เอ๊ะ เมื่อกี้มันมีการลบ debuff นี่ ใช่ไหม ลบ debuff อะไรลบ อะไรลบทิ้งอ่ะ 2 1 เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรลบ debuff อ่ะ อะไรลบ debuff เอ่ย อะไรลบ debuff clean อ๋อ พริกก็ลบ debuff เหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะฮะ ผมเพิ่งเห็นเลย แล้วก็หัวใจดวงนี้ไม่เอาฮะ เดี๋ยวผมมุ่งไปที่น้ำแข็ง ไม่ใช่ <laughs> มุ่งไปที่ถ่าน มุ่งไปที่ถ่าน reroll หนึ่งทีฮะ หยิบอันนี้มาอีกหนึ่งฮะ reroll เอาบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ใช้ไหมเกมนี้ ใช้นิดนึงแหละ เอานี้มาด้วยอีกหนึ่งอัน โดนมีดไม่เอาฮะ reroll อันนี้พอแล้ว หยิบอันนี้ออกมาหนึ่ง อันนี้มาหนึ่งฮะ แล้วก็เดี๋ยวผม จัดของไปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามฮะกำลังรวม <laughs> กำลังทำอะไรเนี่ย <laughs> กำลังทำเห็ดพิษเห็ดพิษ แล้วเรามี debuff หลายอย่างนะ เรามีทั้งพิษทั้งน้ำแข็งเนี่ย แต่ตอนนี้กล้วย2ลูกไม่พอใช้สำหรับ stamina นะฮะ ไม่พอ แต่ debuff ผมโอเคนะ โอเคเลยฮะ พลิกช่วยกันลบ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีฮะ แล้วก็มาเลยฮะ สายน้ำแข็งของเราวันนี้ แล้วก็หยิบอันนี้มา1อันนี้มา2อันนี้มา3ฮะ reroll นี่ของดีฮะ ของดี reroll อีกหนึ่งทีฮะ เอาอันนี้มาอีกหนึ่งอัน reroll หยิบมา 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 reroll แล้วก็น้ำแข็ง น้ำแข็งไปไหนหมดเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวค่อยจัดดีๆอีกทีนึง <laughs> ค่อยจัดดีๆอีกทีนึงนะ ตอนนี้ผมเอาหอยทากมาช่วยลบ debuff พลิกก็ช่วยลบอยู่ ช่วยลบไหม debuff เราก็ไม่มีแล้วนะ อะไรมันลบไปบ้างมัน <laughs> อะไรมันลบ debuff เราบ้างไม่รู้ ไฟตรงข้ามติดน้ำแข็งเยอะมากนะฮะ เยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้ผมอยากได้มังกรแล้วอะอยากได้มังกรแล้วฮะ หยิบอันนี้ออกมา reroll หนึ่งทีฮะ มีถุงมือมาอีกข้างหนึ่ง อันนี้ มาอีกอันหนึ่ง reroll ถ่านพอละ ถามพระราชเดี๋ยวผมหาน้ำแข็งก่อน หาน้ำแข็งรีโลนี่ไงมังกรมาแล้วฮะ มังกรมาแล้ว มังกรมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะ ขายอะไรดีเนี่ย ขายอะไรดี เอาอันนี้ไปรวมก่อนแล้วกัน โอเค ไปกันต่อครับ ต้องใช้เวลาในการจัดของนะ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามเล่นเฟรดี้ฟลายฮะ เฟรดี้ฟลายแล้วก็เลเปีย ตอนนี้เรามีเกาะอยู่ 200 ฮะ ตอนนี้น้ำแข็งฝ่ายตรงข้ามโดนไปแล้ว 23 ฮะ ส่วน debuff เราไม่โดนเลยฮะ เอ้า แล้วแพ้เลยเหรอ แพ้เลยเหรอ ผมใช้เวลาจัดของมากกว่าผมนั่งเล่นอีกนะเนี่ย แล้วก็มี Enchant Weapon ครับ พอดีเลยฮะ จำเป็นต้องมีฮะ เอาหยิบอันนี้ออกมา พลิกมาอีกเม็ดหนึ่งแล้วก็ชีสไม่เอาฮะ รีโล ชุดเกราะมาอีกอันหนึ่งอันนี้ขายไปฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ได้ตาสายฟ้า ตาสายฟ้าไม่ได้ใช้หรอกอะรีโล เอาอันนี้มาอีกหนึ่ง เอามาอีก อันนี้มา เอ้ย นี่ของดี ของดี ของดีฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวซื้อถ่านเพิ่มสิกัน <laughs> เกราะนี้มี 400 กว่าแล้วอะตี ค่อยๆตีไปฮะ ตอนนี้น้องเขาช้ามาก ช้าจริง ตอนนี้ทูดาว 0.7 แล้วฮะ ไม่ช้าละ ไม่ช้าละ เกราะ 500 กว่า ฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งอยู่ 40 หน่วยเองนะ โดนแค่นี้ โดนไปแค่นี้เอง มีฮีทมา เอาหอยทากอีกตัวหนึ่งมา อ่ะ ให้เต็มที่ฮะ เอาให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวผมจะขายของทิ้ง <laughs> ขายของทิ้ง อันนี้ตาเลือดครับ ตาเลือด ตากับข้าวนี้ผมก็ไม่เอาแล้ว ไม่เอาตาเลือดเก็บไว้ก่อนฮะ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ รีโล อะไรเนี่ย พลิกแรกหอยทากเลยเหรอ โอ้ย ชื่นใจ ไม่ต้องไปหาไกลฮะ หยิบหอยทากออกมา <laughs> อะไรเนี่ย คือแลกหอยทากได้เป็นตัวๆเลยนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หันขึ้นข้างบนฮะ หันขึ้นข้างบนไป แล้วซื้ออันนี้ออกมา อะไรเนี่ย แลกเรเปียเหรอ รีโล เอ้ย เกราะอีกอัน <laughs> จะเยอะไป มันก็จะเยอะไปหน่อย อันนี้ก็ดีนะ พูดถึงอันนี้ก็ดี แต่ตัวนี้ใช้ heat นะฮะ เกราะนี้ใช้ heat เกราะนี้ก็ดี อยากได้หมดอะ แต่ทำหอยทากเนี่ยมาลบ debuff ตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ไปทำอะไรนะฮะ หยิบอันนี้มา1 อันนี้มา2ครับ แล้วก็อันนี้วางนี้ ถุงมือครับ วางไว้ตรงนี้1อัน อันนี้2 อันนี้วางนี่ อันนี้ขายไปครับ1และ2ฮะ อันนี้วางไว้นี่ โอเค ได้มั้ง อันนี้พอแล้ว ไม่ซื้อไม่ได้ฮะ รีโล อะไรเนี่ย ไรนี่ ไรนี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ 1 2 3 4 เดี๋ยวผมต้องหาแบบจัดที่วางนิดนึง ส่วนทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมขายทิ้งไปฮะ พอละ ไม่ใช้ละ กล้วยเกลยไม่เอาแล้วฮะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็น้ำจะว่าไปดาบนี้ผมอยากจะใช้ฟอสไบต์นะ แต่น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ น่าจะไม่ไหวแล้ว หรือว่าผมรอ ก่อนดี รอก่อนไหม รอก่อนปะ อันนี้ตากับข้าวอีกแล้วเหรอ รีโล อันนี้บลูเบอรี่ นู่นนี่นั่น ไม่เอาแล้วผมกำลังหา corrupted อยู่ฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ประหยัดที่กว่าเยอะเลย <laughs> ประหยัดที่กว่าเยอะ เอานี้มาอีกหนึ่งอันฮะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามเล่น <laughs> เหมือนของก็จะไม่เต็ม ก็มี500กว่าแล้วอาตี้ ไอ้คลีก็ไม่คลีหรอกนะ อาตี้ อาตี้ไป ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ได้อยู่ ได้อยู่ คือ debuff เราไม่โดนแล้วนะฮะ ไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้ว อันนี้ หอยทากนี่คือแบบมันใช้งานหรือยังเนี่ย ใช้งานหรือยัง ไหนเช็คดูซิกี่วินาทีเนี่ย 7 วินาที หอยทากผมวิ่ง 9 วิ ยังไม่ได้ใช้งาน debuff ผมไม่โดนอะไรนะฮะ ไม่โดนอะไร ผมนี่เดี๋ยวต้องหาก่อนนะว่าอะไรมันลบ debuff ผมหรือเปล่า มีอะไรลบ debuff ผมหรือเปล่า ยังงงๆอยู่นะฮะ ไปกันต่อดีกว่าฮะ หาไม่เจอก็หาไม่เจอแล้วนะ หอยทากมาอีกตัวหนึ่ง เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ฮะ หยิบอันนี้มาหนึ่ง หยิบนี้มาหนึ่ง มังกรวางไว้ตรงนี้เลยปะล่ะ วางเลยไหม <laughs> ถ้าวางมังกรตัวนี้มันจะช้ามากๆเลยนะฮะ ช้ามากๆเลย เอาไงดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้วางวันนี้ DY Potion DY Potion DY มันเปิดไม่ได้ตอนนี้ มันเปิดไม่ได้ อันนี้ เดี๋ยวผมขอดูอีกเวฟก่อนแล้วกันฮะ ไปกันต่อครับ ลดความเร็วไปที่ 0.3 เลยแล้วกันฮะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า debuff ผมเนี่ย มันหายไปไหนนะฮะ คาถานี้ตีปั๊วโดนมา3 โดนมา3 ติ๊กตอก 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 อ้าว หาย ขวดนี้เปิด ขวดนี้เปิดปุ๊บ โดนมา4ใหม่ โดนมา4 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 โดนมา6 โดนมา6 โดนมา9 9 9 มังกร คลี 9 โดนมาแล้ว14 14 เอ้า เดี๋ยว อ๋อ ไฟตรงข้ามมันแตกก่อน เดี๋ยวหอยทากเราวิ่งไม่เท่ากันเหรอเนี่ย น่าจะเป็นที่หอยทาก หอยทากน่าจะช่วยได้นะ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้มังกรตัวนี้คือยังไงเนี่ย ไม่เอาแล้วฮะ ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวผมไปหาถ่านเพิ่มดีกว่า <laughs> อะไรคือหาถ่านเพิ่ม เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ผมคิดว่านอกจากหา Corrupted Crystal แล้วผมคงไม่ได้ซื้ออะไรอีกแล้วล่ะ ก็ โอ้โห Empower ยัง 20 หน่วยฮะ 20 หน่วยมังกรผม damage 40 แล้ว แล้วคลี 2 น้ำแข็งได้มาเยอะเลย พอดีว่าได้ Empower มาเยอะด้วยฮะ มีตาเนี่ย2อัน Empower ขึ้นมา 20 หน่วยฮะ damage ไม่ธรรมดา แม่อยู่ดีได้ตาโล่มาไง ได้ตาโล่มาฮะ ส่วนของที่เหลือนี้เดี๋ยวผมจะเข้า warp ไป wave ต่อไปเลยดีกว่าฮะ โอเค ไม่เจอฮะ ไปกันต่อครับ ไม่เจอ ไม่เจอ ปึ๊บโอเคเกาะมา100 <laughs> empower ขึ้นมาสอง20 20ตอนนี้หอยทากผมเหลือ3ตัวแล้วฮะคิดว่าน่าจะสู้ได้นะ <laughs> สู้ได้ดิ หอยทาก2ตัวมีน้ำยาล้าง debuff ด้วยฮะก็ถือว่าโอเคนะ คือตอนนี้ผมสุ่มหา Corrupted Crystal อย่างเดียวแล้วเนี่ยแล้วมันหาไม่เจอฮะมีตังเท่าไหร่ก็หาไม่ได้แล้วอ่ะตอนเนี้ย เนี่ยหาไม่เจอผมดูนี่ด้วยดูบนด้วยนะปึ๊บ reload เดี๋ยวทาน เอาใส่ถ่านไปก่อนแล้วกันใส่ถ่านไปก่อนฮะ reload แลกกับ golem เลยได้ไหมเนี่ย reload อันนี้ออกมาก่อน ออกมาก่อนมันต้องใช้กี่อันเนี่ย1 2 3ผมคิดว่าจะมาวางไว้ตรงนี้แหละ3ฮะแล้วก็ reload มีอีกไหม corrupted ไม่เห็นจะมี ใช่ไหมไม่มีฮะไม่มีหมดแล้วฮะไปกันต่อครับ คิดว่าสู้ได้ฝ่ายตรงข้ามได้ Poison Ivy ฮะ เกาะเราลดลงเล็กน้อย เล็กน้อยเล็กน้อย ขึ้นมาขึ้นมาเราตี Empower ขึ้นมา21หน่วย21หน่วยฝ่ายตรงข้ามติดน้ำแข็งไป40 47โอเคเกาะเราก็ยังไม่ลดนะ ยังไม่ลดครับได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆฮะแล้วเราก็สุ่มหา Corrupted อีก หาเจอไหมเนี่ยอัน1อัน2ครับหยิบอันนี้มาอีกหนึ่งอ่ะแล้วก็ reload ไหนอ่ะ ไม่เห็นจะมีเลย ไม่มีฮะเอ้านี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ได้4เม็ดฮะผมเต็มที่แล้วถ้าสมมุติผมซื้ออันนี้มาอีกปุ๊บผมก็วางแทนหอยทากได้แล้วนะฮะหยิบมาก่อนแล้วกันแล้วไปกันต่อฮะ วางแทนหอยทากแล้วถ้าสมมุติแบบต้องซื้อวางขนาดนั้นนะไฟตรงข้ามอุ้ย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 เขาเด้งเด้งดูโล่มันเด้งดูโล่มันเด้งแล้วเขาเล่นสาย debuff ฮะ debuff มันสะท้อนกลับมาไหมเนี่ยโดนคลีไปแล้วเราเกราะไฟตรงข้ามยังไม่แตกฮะโอเคหอยทากเราวิ่งดิ้นขึ้นมาดิ้นมาเราตีดีกลับดีกลับเราเสียเปรียบเราเสียเปรียบอยู่เราติดพิษเราติดพิษเราโอ้เราติดพิษด้วยฮะ ดูฝ่ายตรงข้ามทำเราดิ <laughs> น้ำแข็งนี่โดนสะท้อนกลับมานะฮะน้ำแข็งโดนสะท้อนกลับมาส่วนอันเนี้ยพิษที่ฝ่ายตรงข้ามทำมานะฮะ แรงมาก160หน่วยอะ แรงจริงเอ้าสายนี้มีไอ้นี่ละ เขาเรียกอะไรมีคู่แข่ง มีคู่แข่งใช่ไหมถ้าสมมติผมเอาเกาะมาอีกอันหนึ่งผมว่าผมฮิตผมไม่พอแน่ๆเลยไม่เอาดีกว่าฮะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจฮะแล้วก็อันนี้ถ้าสมมุติผมวาง1 2 1 2 1 2 1 2 3 4เดี๋ยวผมหาอีกอันหนึ่งแล้วกัน หาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ reload Frostbite มาวันนี้ไม่ได้ใช้ฮะ ช่องตัน ช่องตันช่องตันปึ๊บ reroll อยู่ไหนผมก็หา Corrupted เรื่อยๆนะฮะ ไม่มีพอไม่เคยพอไม่เคยพอฮะ reroll เมื่อกี้ผมหาเลย Funny Pack ด้วยใช่ไหม Funny Pack ด้วยฮะยังไม่มี ยังไม่มา ของที่อยากได้ไม่ออกมา ไม่เลยไม่เลยฮะ เอา ไหนอะ ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวดิ จริงดิหมดแล้วฮะ Funny Pack ก็ไม่ออกไปกันต่อครับ Funny Pack ก็ไม่ออกมาฝ่ายตรงข้ามเล่นสายไพ่เดี๋ยวผมลดความเร็วไปที่ 0.5 ครับ สายนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นฮะและใช้ Mana Thirst ด้วยนะ ใช้ Mana Thirst ในการเล่นนะฝ่ายตรงข้ามเปิด Fool ใบที่2มาก็ Fool The Fool ใบที่3มาก็ Love เอาโอเคเขาเปิดได้3ใบแพ้ <laughs> เดี๋ยวนะ คือ <laughs> โดนน้ำแข็งไป73 <laughs> โดนน้ำแข็งไป73ตีไม่เข้าโอ้โหเดี๋ยวนะ cooldown เขาดูยังไงเนี่ย 2.9 วินาที แพ้ไปที่วินาทีที่อะไรเนี่ย7วิเปิดได้3ใบตายแล้ว <laughs> ไอเราก็รอลุ้นซะด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจัดของนิดนึงนะฮะ โอเคหมดแล้วครับไปกันต่อฮะ Corrupted Crystal ถึงจะซื้อมาก็เอาวางที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะวางที่ไหนไม่ได้แล้วโลมี500กว่าหน่วย Empower ขึ้นมา20ติดน้ำแข็งมาแล้ว40หน่วย50หน่วย อ่ะตีแน่จริงก็ตีครับอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบข่าวฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันได้เปิด Battle Rage เลย ยังไม่ทันได้เปิด Battle Rage เลยฮะ6วิ7 7วิ7วิดูกระเป๋าสิเนี่ยกระเป๋า Utility พันนะเขาบอกว่าหลังจาก 11.9 วินาทีก็จะเปิด Battle Rage ฮะกระเป๋าก็ช้าไปด้วยนะ กระเป๋าก็ช้าไปด้วยโอ้โห เอ้าครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีผลกับกระเป๋าด้วยอ่ะ มีใช่ไหม <laughs> เพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็น History ครับไป ไฟตรงข้ามฮะอ้าวยัง <laughs> ไฟตรงข้ามฮะมีซันอาร์เมอร์มีซันอาร์เมอร์เรามีอยู่600กว่าติดน้ำแข็งไปติดน้ำแข็งไป50กว่าฮะของเราเปิดขวดเป็นขวดเปิดไป2ขวดฮะหอยทากกำลังวิ่งลบ debuff หมดแล้วเรียบร้อยฮะ75 75น้ำแข็ง <laughs> ติดน้ำแข็งเขาตีเท่าไหร่เนี่ย cooldown 1.72 วินาทีถือว่าไวมากๆนะฮะ attack speed ของเขานี่บวก 8% 4 ชิ้น 4 ชิ้นด้วยนกเจอนก Paradise Bird ด้วยนะฮะ ร้องน่าจะร้องใส่แหละค่อนข้างไวนะ 1.7 เนี่ย ขนาดเขาติดน้ำแข็งไปแล้ว75นะครับ75ก็ถือว่า เกือบไป ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นขวานใหญ่ ขวานใหญ่ฮะติดน้ำแข็งมาแล้ว19 22แล้วฝ่ายตรงข้ามมีล้าง debuff ไหมเหมือนจะไม่มีฮะเหมือนจะไม่มีติดน้ำแข็งไป30เรา cri ไปละ40กว่า cri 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 นี้ cri เรา cri เท่าไหร่เนี่ย75ครับแทบจะแบบว่า fix แล้วเนี่ย cri 100% ครับ cri 100% เขาบอกว่า อะไรนะ Your Component ทุกๆ1น้ำแข็งนะถึงคูอ่ะจะเพิ่ม critical 1.5% นะฮะ 1.5% แล้วบวก 2% critical damage นะฮะตอนนี้ก็คูณไปเลย 150% แรงมากฮะแล้วก็ไป ฝ่ายตรงข้ามฮะเป็น ทอนบูม ทอนบูม Poison Ivy อ่ะเดี๋ยวนะ จะว่าไปสายนี้อยากจะลองเล่นเหมือนกันนะฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะฮะไม่ได้น่ากลัวนะ พูดไปงั้นแหละ <laughs> พูดไปงั้นแหละนี่เขามีการป้องกันการ cri ด้วยนะ cri crit distance นี่ไงป้องกันการ critical ด้วยป้องกัน stun ด้วยนะฮะไอหมวกกันน็อกเนี่ยถือว่าดีของชิ้นนี้ดีมากๆฮะโอเคมีเรื่องจะแจ้งนะครับรู้สึกว่าวันที่13นี้จะมี patch ใหม่เข้ามาซึ่งผมเข้าไปดูในหน้าเว็บแล้วล่ะแบบ พี่เอ้ยของใหม่ครับมันไม่ใช่แค่ไอเทมใหม่นะมันกลายเป็นของใหม่เข้ามาเลยฮะผมก็เลยแบบตายละได้หัดเล่นเกมนี้ใหม่อีกรอบแน่ๆเลย <laughs> ปกติก็จะเล่นไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วด้วยเนาะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ